ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเมื่อนี้เป็นวันหวยออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะวันศุกร์นะครับที่สิบสองครับวันศุกร์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีสีมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับมาสรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ารอบที่แล้วลงแต่คลิปนี้เนาะครับเนาะลงคลิปชุดชุดเลขหกตัวนะครับ <coughs> ครับชุดลอตเตอรี่นะครับว่าได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดจับลอตเตอรี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเป็นรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของรัฐบาลลาวนะครับครับเซียนนาดีเสียมาประกบกับสูตรที่เซียนนาดีตัดออกงวดที่แล้วนะครับมันเข้ากับสูตรที่สองกับสูตรที่สามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับมันเข้าสูตรที่สองกับสูตรที่สามนะครับตัวใดมาชนกันนะครับเซียนนาดีก็จะเอาสูตรนั้นเนาะครับเนาะก็จะคัดเอาตัวมันชนนะครับเพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวนะครับมันมีสองสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับสามห้าสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดสามหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งโอ้สูตรสูตรที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งเซียนนาดีบอมาลงนะครับเพราะว่ามันบ่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเพราะสูตรนี้มันเข้ามาสองงวดแล้วนะครับแต่ว่าบ่ได้จับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับตัวมันออกนะครับสูตรที่สามนะครับมันมีห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสูตรที่สามนะครับตัวเลขมาชนกันกับสูตรที่สองนะครับตัวใดเด่นนะครับเซียนนาดีเดียวตัวนั้นเนาะเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็สูตรเลขหกตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมาชนนะครับก็คือเจ็ดสามห้าเจ็ดสามห้าสามห้ามาแห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามห้าห้าสามแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันชนนะครับเอาก็จิฟันลงกลุ่มให้พี่น้องเฮาเอาเน้นๆเนาะพี่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับทางช่องก็นำเสนอให้ช่องอื่นนะครับเป็นเลขหกคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็สิลงหกคู่คือกันแต่ว่าสิเน้นให้พี่น้องเฮาแค่สองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นให้สองคู่สองหางนะครับเอามาตามต่อกันนะครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สรุปโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบสองนะครับ สิบ สิบสองทับหนึ่งนะครับ ทับหกเจ็ด ครับลาวพัฒนานะครับ ครับสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะครับวิ่งลูดนะครับ สามกับเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขติดเลขเวียนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขติดเลขเวียนนะครับ ครับมี เจ็ดสองนะครับ สามห้า ครับเจ็ดสองสามห้านะครับเลขติดเลขเวียน เอาเบิ้งกระเทียมมันเข่าหกตัวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ เส้นเส้นดีเสียวแถวที่หนึ่งนะครับ หกสามสองเจ็ดสามห้านะครับหกสามสองเจ็ดสามห้าเอาใส่ให้ไหลพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ เพื่อมันเข่าหอดหกตัวอีหลี คดีคเทือดวงเขามีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจ็ดสามสองหกสามห้าเอาใส่ให้ไหลไว้นะครับ ครับนี่ครับนี่งวดที่แล้วนะครับเนาะมันออกสองเก้าแปดสามเก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของงวดที่แล้วนะครับ หกสามสองเจ็ดสามห้าครับงวดนี้นะครับ ชุดข้างล่างนะครับก็มีเก้าหกห้าศูนย์หกแปดนะครับอาจจะมีนะครับแต่ว่าเสี้ยนดีมั่นใจว่าสูตรนี้นะครับ มั่นใจว่าแถวที่หนึ่งนะครับ เอาจับคู่นะครับให้พี่น้องเฮ้านะครับ จับคู่นะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามนะครับ สามห้านะครับ หกสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เจ็ดสอง ครับตัวร่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดรองนะครับ ครับตัวร่องก็มี ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาตัวเลขมีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ <coughs> ครับเพราะว่าเซียนนาดีนะครับ คัดเอาจาก ตัวชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีตัวชนกันนะครับกับสูตร สูตรเลขหกตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมีสามหานะครับ บ่ได้ตัดถิ่มได้พี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับมัน ตัดถิ่มแล้วมันเสียดาย <laughs> สามหก อันนี้หาสามชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้วก็เจ็ดสาม สามเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับมีโอกาสมา เอานะครับพอมันเขานี่ เลขชุดหกตัวนะครับ สามหกสองเจ็ด สามห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลยคัดมาเป็นตัวเด่นให้พี่น้องเฮ้านะครับ เด่นนะครับ เม็ดเดียวสาม นะครับ สามมาแห้งล่องเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขติดเลขเวียนนะครับ เอาเด่นให้พี่น้องเฮ้านะครับ เจ็ดสาม สามห้า นะครับ เจ็ดสามกับสามห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนตัวร่องก็ อย่าถิ่มจับอย่าป่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวร่อง ครับพอมันขัดออกมาแล้วนะครับ เอาขอให้โชคๆมันๆครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาวพัฒนานะครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งลูดสามกับเจ็ดนะครับ <coughs> ครับวิ่งลูดสามกับเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเน้นๆในพี่น้องเฮาก็คือสามเจ็ดนะครับเจ็ดสามนะครับ กลับไว้พร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมนะครับกลับไว้พร้อม ครับเลขติดเลขเวียนนะครับมีเจ็ดสองสามห้านะครับเจ็ดสองสามห้านะครับ <coughs> ครับ เลขชุดเด่นสี่คู่นะครับแต่ว่าเน้นๆให้สองหางนะครับมีเจ็ดสาม สามห้า หกสาม เจ็ดสองนะครับ ตัวร่องกับห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกะ <coughs> อยากให้พี่ให้น้องเข้าโชคมันนะครับ เฮ็ดจังได้ได้นะครับตัวเลขมันกะ มีเขามีรุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้สุขๆมันๆกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ